นั่งไปนั่งมาหิวข้าวขับรถเข้าไปกินข้าวข้างในบ่
ชีวิตไอ้บนรถบรรทุกนี่เป็นจั่งใดแหน่ แบบเอาประสบการณ์เลยเอา เฮาเฮาเฮาตัวเฮาเองนี่เฮาว่าเฮาขับมาน้อยกว่าเดะ ประสบการณ์เลยเอา
ประสบการณ์ในเรื่องใดครับ
แบบขับรถบรรทุกนี่แหม
เอาทุกเรื่องเลยบ่
เออ
สำหรับผมนี่การขับรถนี่มีทั้ง เอ่อ เรื่องแย่แล้วก็เรื่องดีครับ
อืม
เรื่องแย่นี่ก็คือต้องคอยระแวดระวัง เอ่อรับผิดชอบชีวิตเพื่อนร่วมทาง มอไซค์คันเล็กเล็กที่มามุดล้อเล่น เราก็คอยงัดเขาออก พยายามเตือน แล้วก็ เตือนตัวเองพร้อมว่าอย่าทำผิดกฎจราจร ส่วนข้อดีก็คือการ ได้เห็นหลายหลายอย่างข้างทาง มันเป็นทั้งเรื่องดี แล้วก็เรื่องบ่ดี อุบัติเหตุ การขับรถนี่ต้อง เตรียมหลายอย่างครับ ต้องเตรียมทั้งภาวะจิตใจก่อนสิขึ้นขับรถ ถ้าอารมณ์เสีย อาจสิส่งผลกระทบกับการทำงานได้ พยายามเฮ็ดให้อารมณ์ดีไว้ครับ เงี่ยงหำไว้
หืม อะไรนะ
สร้างอารมณ์ดีขึ้น
อีกทีอีกทีเมื่อกี้อะไรนะ อิหยัง
<laughs> แค่ว่าท่าน แค่ว่าท่าน
อิหยัง
อืม
มันคืออิหยัง แบบอิหยังคำวังหันไหมอะไรยังหำหำหำอิหยังเนี่ย
หือ บ่แม่น
อิหยัง
เราต้องให้คำ ให้คำ ให้คำปลอบโยนกับตัวเอง เพื่อให้จิตใจเจ้าของดีขึ้นก่อนที่สิขึ้นมาเฮ็ดงานบนรถ
อ๋อ
นั่งหลังพวงมาลัยนี่ ต้องมีสติ จิตวิญญาณนักขับนี่ต้องมีความรับผิดชอบกับเพื่อนร่วมทางพร้อม แม้กระทั่ง สาวสาว เอ้ยบ่แม่นดิ น้องน้องที่เขายืนข้างทางกระโปรงสั้นสั้นเราก็ต้อง
จอดให้เขาข้ามถนน
แม่น
<laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้โหแค่นี้แหละครับโอ้ เดี๋ยวเมียสิให้ซ้ำนี่ละ
<laughs>